กราบเรียนท่านคณะกรรมการ กับผมนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนายแพทย์อุทิศศักดิ์หริรัตนกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลา นายพินโยจันทวงศ์ศึกษาธิการจังหวัดสงขลา และนางสุจินดาบุญแอแรงงานจังหวัดสงขลา ขออนุญาตนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ดังนี้ จังหวัดสงขลามีวิสัยทัศน์ สงขลาจังหวัด To be Number One ต้นแบบระดับประเทศ เยาวชนดีเก่งสุข และมีพันธกิจมุ่งสู่การเป็นจังหวัด To be Number One ต้นแบบระดับประเทศ ภายใต้ 3 ยุทธศาสตร์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีนโยบายดังนี้ 1. ดำเนินกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ทั้ง 3 ยุทธศาสตร์ของโครงการ 2. ต้องทำให้เป็นรูปธรรมต่อเนื่องและประชาชนได้ประโยชน์มากที่สุด 3. กำหนดโครงการ To be Number One เป็นวาระของจังหวัด และถึงแม้ว่าปีนี้เหตุการณ์ไม่ปกติจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ไม่สามารถที่จะรวมกลุ่มสมาชิกได้ แต่ก็ต้องขอบคุณในสถานการณ์ที่ทำให้เราเห็นถึงการร่วมมือของชมรม To be Number One ทุกชมรมของจังหวัดสงขลาในรูปแบบ New Normal จังหวัดสงขลาได้จัดทำแมสโลโก้ To be Number One เพื่อให้แกนนำในพื้นที่มีแมสใส่ และลงไปให้ความรู้กับเยาวชนในการดูแลตนเองในช่วงสถานการณ์โควิด 2. แกนนำและสมาชิกร่วมทำป้ายส่งกำลังใจให้ทีมแพทย์พยาบาลสู้ไวรัส และ 3. แกนนำและสมาชิกร่วมบริจาคอาหารและน้ำแก่ตู้ปันสุขในทุกอำเภอของจังหวัดสงขลา ในเบื้องต้นนี้ขอนำเสนอผลงานในรูปแบบ VTR ขอเชิญรับชมครับ
เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2560 จังหวัดสงขลารับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในวโรกาสเสด็จเยี่ยมและเปิดชมรมศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ณ โรงเรียนนาทวีวิทยาคม ทำให้เกิดกระแสที่ดีต่อโครงการ To be Number One จังหวัดสงขลามีคำสั่ง To be Number One มีประชุมทุกเดือน เพื่อการติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่องจนเกิดความยั่งยืน ทั้งนี้จังหวัดสงขลามีสำนักงานโครงการ To be Number One ตั้งอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลา โดยมีคนปฏิบัติงานอยู่จริง และจังหวัดมีแผนระยะสั้นและระยะยาวดังนี้ แผน 1 ปีเน้นการพัฒนาศักยภาพแกนนำให้เป็นคนเก่งดีมีสุข แผน 5 ปีเน้นสร้างความเข้มแข็ง สร้างเครือข่ายชมรม สร้างแกนนำสู่ความยั่งยืน จังหวัดได้ดำเนินกิจกรรมตามแบบแผนอย่างหลากหลายทั้งระยะสั้นและระยะยาว ภายใต้ 3 ยุทธศาสตร์ดังนี้ 1. การรณรงค์ปลุกจิตสำนึก และสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จัดตั้งกลุ่ม Facebook กลุ่ม Line Line OA และเว็บไซต์ กิจกรรมรณรงค์ในวันยาเสพติด วันงดสูบบุหรี่โลกเป็นประจำทุกปี จัดประกวด To be Number One Idol Dancer Side และชมรม To be Number One ระดับจังหวัดทุกปี เป็นสมาชิกถาวรนิตยสาร To be Number One ใส่เสื้อสัญลักษณ์ To be Number One ทุกวันพุธ 2. การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน จัดตั้งชมรมศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ครอบคลุมทุกอำเภอ มีจิตอาสา To be Number One ในวันสำคัญต่างๆ จัดค่ายพัฒนาแกนนำระดับจังหวัดทุกปี ส่งเยาวชนเข้าค่ายสู่ความเป็นหนึ่งตั้งแต่รุ่นที่ 1 ถึง 23 ปีละ 6 คน ดำเนินงานค่ายบำบัดยาเสพติด ทำให้สมาชิกเลิกยาเสพติดได้และมีชีวิตที่ดีขึ้น ดำเนินงานตามโครงการใครติดยายกมือขึ้น ตามมาตรฐานและบำบัดรักษาได้ตามเป้าหมายทุกปี และสามารถทำให้โรงพยาบาลทุกแห่งผ่าน HA ยาเสพติด 3. การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เน้นการมีส่วนร่วมอย่างมีคุณภาพ โดยพัฒนาทีมวิทยากรและสนับสนุนวิทยากรให้ความรู้ทั้งในและนอกจังหวัด จนเกิดการขยายเครือข่าย ครอบคลุมทุกประเภทในจังหวัด จัดประชุมเครือข่าย To be Number One ในเขตบริการสุขภาพที่ 12 ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานทั้ง 7 จังหวัด เพื่อผลักดันให้จังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดต้นแบบระดับประเทศ ศึกษาดูงานดำเนินงานอำเภอ To be Number One อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส และในปีนี้ To be Number One จังหวัดสงขลา พร้อมที่จะเป็นจังหวัดต้นแบบระดับประเทศ
สำหรับผลการดำเนินงานในปี 2563 ได้มีการจัดทำ MOU กับอำเภอทั้ง 16 อำเภอ จนทำให้ทุกอำเภอในจังหวัดสงขลาเป็นอำเภอ To be number one 2 ได้มีการประชุมคณะกรรมการ ทั้งในระดับจังหวัดทุก setting เพื่อติดตามความก้าวหน้าจำนวน 6 ครั้ง และ 3 ได้บูรณาการงบประมาณสนับสนุนทุกภาคส่วนซึ่งมี 39 โครงการในการดำเนินการเป็นเงินจำนวน 6 ล้านบาทเศษ โดยใช้งบประมาณในยุทธศาสตร์ที่ 1 ร้อยละ 43.3 ยุทธศาสตร์ที่ 2 ร้อยละ 44.6 และยุทธศาสตร์ที่ 3 ร้อยละ 11.9 นอกจากนี้จังหวัดได้จัดทำฐานข้อมูลผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ทันสมัย โดยผ่านโปรแกรม Line OA และเป็นศูนย์กลางระบบข้อมูลให้กับจังหวัดต้นแบบในเขตสุขภาพที่ 12 อีกด้วย
จังหวัดสงขลามีสมาชิก To be number one ทั้งสิ้นจำนวน 279,390 คน คิดเป็นร้อยละ 87 ของสมาชิกอายุ 6-24 ปี และมีชมรมจำนวน 694 ชมรม ดังนี้ สถานศึกษา 598 ชมรม สถานประกอบการ 50 ชมรม ชุมชนภูมิภาค 37 ชมรม และกระทรวงยุติธรรมอีก 9 ชมรม โดยแบ่งเป็นชมรมปริมาณจำนวน 900 ขอไป 493 ชมรม และชมรมเชิงคุณภาพจำนวน 211 ชมรม และมีศูนย์เพื่อนใจจำนวน 62 ศูนย์ คิดเป็นร้อยละ 29 ของชมรมคุณภาพ มีอำเภอ To be number one จำนวน 16 อำเภอ คิดเป็นร้อยละ100 ซึ่งทุกๆอำเภอมีชมรมและศูนย์เพื่อนใจไม่น้อยกว่า 2 ชมรม ครอบคลุมทุกอำเภอ ในปีนี้สามารถส่งอำเภอนาทวีประกวดในระดับภาคใต้จังหวัดสงขลา นอกจากนี้เรายังมีการรายงานผลการดำเนินงานของจังหวัดให้กับสำนักงานโครงการ To be number one อย่างต่อเนื่องทุกปี
สำหรับโครงการใครติดยายกมือขึ้น กลุ่มเสี่ยงจัดอบรมให้ความรู้แกนนำ TO BE NUMBER ONE ภายในจังหวัดต่อเนื่องทุกปี และสร้างกิจกรรมสร้างสรรค์ในรูปแบบ TO BE NUMBER ONE กลุ่มเสพได้นำเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของจังหวัดจำนวน 9 ค่ายทำให้สามารถดำเนินการได้ตามเป้าหมายทุกปี แล้วเยาวชนสามารถหยุดและเลิกยาได้เพิ่มขึ้นในทุกปี กลุ่มติดได้ส่งสมาชิกเข้ารับการบำบัดรักษาในโรงพยาบาลตามมาตรฐานที่เหมาะสม และในปีนี้มีผู้มาใช้บริการระบบสมัครใจจำนวน 1,811 คน และที่สำคัญคือเรามีทีมติดตามอย่างต่อเนื่อง โดย Take Care ทีมทุกตำบล
ความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมมีดังนี้ 1. สามารถสกัดและหยุดยั้งนักเสพหน้าใหม่ โดยได้สร้างแกนนำที่มีคุณภาพผ่านเวทีการประกวด To be Number One จำนวน 325 คน 2. สามารถทำให้ชมรมสังกัดกระทรวงยุติธรรมส่งประกวดระดับภาคใต้มากถึง 8 ชมรม ครอบคลุมทุกแห่ง 3. สามารถส่งประกวดระดับภาคใต้ครบทุก setting จำนวน 13 ทีม และสามารถผ่านเข้าสู่ระดับประเทศมากถึง 8 ทีม ซึ่งมากที่สุดของประเทศในกลุ่มจังหวัดดีเด่นทั้งหมด พัฒนาระบบฐานข้อมูล To be Number One ในจังหวัดสงขลาและจังหวัดในเขตบริการสุขภาพที่ 12 ให้มีความทันสมัยและสะดวกในการใช้งาน
จังหวัดสามารถสนับสนุนทำให้ชมรม To be Number One เข้าสู่ระดับประเทศได้รับรางวัลชนะเลิศคือ ปี 2560 ชมรม To be Number One CB On สาขาหาดใหญ่ ได้รับรางวัลที่ 2 ระดับประเทศ และปี 2562 รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1 ได้รับรางวัลที่ 1 ระดับประเทศ ปี 2562 ชมรม To be Number One ทัณฑสถานหญิงสงขลาได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ 6 ทุกๆ ปีได้รับรางวัล To be Number One Idol ระดับภาคใต้จำนวน 7 คน ถือได้ว่ามีทุกรุ่น และได้ระดับประเทศจำนวน 4 คน มากที่สุดของภาคใต้ตอนล่าง และได้รับรางวัล Dancer Side Les Red Duke เป็นตัวแทนภาคใต้เข้ารอบระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง 6 ปีซ้อน
จังหวัดสงขลาขอขอบคุณจังหวัดนราธิวาสที่เป็นพี่เลี้ยงและที่ปรึกษา และอีก 5 จังหวัดของเขตสุขภาพที่ 12 ที่ช่วยผลักดันจังหวัดสงขลา และขอขอบคุณชมรมโรงเรียนเกาะขันประชาภิบาล จากจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มาศึกษาดูงานและร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้
จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 18 ปี ตามกิจกรรมที่ได้นำเสนอไปแล้ว จังหวัดสงขลาได้มีพัฒนาการการดำเนินงานโครงการ To be Number One แบบก้าวกระโดดอย่างมีอุดมการณ์ ด้วยการทำงานตามรูปแบบคิวบิก ซึ่งทุกองค์กรจะต้องร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว จึงทำให้จังหวัดสงขลามีความพร้อมในการก้าวสู่จังหวัด To be Number One ระดับประเทศอย่างมีคุณภาพ ขอขอบคุณครับ